สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ เตยล่าล่ะพี่น้อง
คลิปที่80
อุ้ยคลิปที่สอง
ได้ทิป40 บาท
มือไหน
มือนี่
โอ้ย มือนี้ก็ได้จัก สวยไหมคะ
สวย
สวยไหมคะเหสี
สีเฮ พระสีเฮ
พ่อมาเสหี
พักเย
โอ๊ย
พักเย
พักเย
ปะท่ามุม
ขอเชิญยังเกาะ ปะท่าขอเทินชุดปะท่ามุม
บ่
นี่แหละจะถ่ายตรงนี้
อะไรอ่ะ
ไปอุดหนุนพ่อแกมาแกขายไม่ได้แกบอก ร้อยเดียวเดี๋ยวบักร้อยหนึ่ง
ไม่อยากกินนะ
อร่อย
ขอได้ไหม
ได้
ซื้อต่อก็ได้
บอกิน เอาหยิบเอา
เออ
นี่นะคะขอบคุณนะคะ
อร่อยชิมดูเคยกินแล้วรอบนั้นไงที่เรามาร้อยเอ็ดอะ
ร้อยเอ็ดนี่แหละแกก็ไปทุกงาน
นวลหนูกับ นวลหนูก็ซื้อกินอยู่
ถ้าไปอุบลก็ เสื้อสมหมูซอยนะจ้า
ซื้อร้อยหนึ่งก็ได้หัวกลมมันบ่
ใช่ไหม
เออเนี่ยได้หมดนี้เลย 100
นี่
ไม่เนี่ย
จะเอาไปฝาก
ถ้ามาร้อยเอ็ดก็จะมีแบบผู้ชายมาขายข้าวเม่าถ้าไปอุบลล่ะ
ผู้ชาย
ถ้าไปอุบลล่ะ
เขาเมาเหรอนะ
ผู้ชายมาขายอะไร
เสื้อสมซอยนะจ้า เสื้อสมซอยนะจ้า
เอาคนอุบลบอกอ๋ออุบล
ซื้อจม
คนอุบลบอก
เสื้อสมซอยหนูนะจ้า
ขอบคุณนะคะ
เอาแล้วมาคนอุบลบอก
บอกถ้าไปศรีสะเกษ
ขอบคุณกองขอบคุณกอง
ขอบคุณนะคะ
น้องชูใจขอบอกเพลงอย่างฝากผลงาน
น้องสู้ใจเขาบอกเพลงหยัง
อุ๊ยฝากเลยด้วยค่ะเร็วๆนี้นะคะวันที่15เวลา9 โมง
มากินข้าวเมา
ปล่อยเพลงอัน cover ฟอนออนๆค่ะทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
พ่อมากินบอก
เพลงอะไรเอ่ย
นะคะ ฟอนออน
เพลงใครอ่ะ
ฟังอีกแล้ว
ๆเพลงใครใช่ไหม
พี่เห็นโพสต์อยู่แต่พี่ไม่รู้ว่าเพลงใคร
มันมีที่ไปที่มาอยู่
ได้ตังค์
พี่เอกไปดูในช่องหนูนะ
มันมีที่ไปที่มาเหรอ
อุ้ยมาปันใจเขาดอก
มันมี มันหลอกหลอกเขาไม่ปั่น <laughs> บอมสุชาดา
มือละ500ก็ดีใจแล้ว
คอยถามว่าเพลงมันมายังไงมันมีที่ไปที่มาพี่อยากรู้ไหมไปอยู่ในช่องหนูมันวะ
เฮ้ยเลิศ
มันหลอกหลอกเขาเอาไปเบิ่งคลิปเนี่ย
การตลาดได้ดิ
ไปดูคลิปในช่องหนูนะ
การตลาดด้วยนี่
ลูกศิษย์บอโจได้ดิ
ชูใจลำเพลิน Official นะคะไปดูในช่องหนูนะอยากรู้ว่าเพลงทุย
เอ๊ะอุ้ย
เพลงฟอนออนๆมาแต่ใส่ <laughs> เปล่าพูด
มันมีเพลงอะไรนะที่หนู cover
เพลงฟอนออนๆไม่ได้ใช้เป็น
ปล่อยวันไหน
วันที่15ค่ะ
15จะถึงนี้
ห้อยใจบังไฟแสน
ใช่พอจะบ้องไฟแฟนแล้วกับ
กี่วิวแล้ว
เพลงอัน
แสน
ก็สไตล์จะมาลำก็สไตล์จะมาลำตอนนี้ที่ ยอดวิวอยู่ที่140,000นะคะแต่ว่า
สู้ใจมันฝ่าวบ่วะ
ก็ยังไหลเรื่อยๆอยู่ดิ
มันบ่ได้ฝ่าวแต่เพลงในย่ามมันร้องนะ
มันบอกให้เรา8 นาทีแน่ก็ต้องเฝ้า
มันบ่ได้ฝ่าวแต่แบบว่าร้องก่อนดนตรีเด้
เอา
ร้องมันก็ฝ่าวคือกัน
ลมเย็นอยู่ ลมเย็นอยู่เขาปิดไฟกับสร้าง
โมแมน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ห้อยใจบ้างไฟแสน
ตอนนี้นะคะ ผลงานเพลงแรกที่ cover ก็คือกุลสไตล์หัวใจหมอลำ
อืม
ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่140,000วิวค่ะ แล้ววันนี้ก็
140,000 แล้ว
เพลงที่สองก็คือเพลงไอ
ชิม
อันห้อยใจบังไฟแสนตอนนี้240,000วิวค่ะ
240,000วิว
แอนแล้วก็
และเพลงที่สามจะมาเร็วๆนี้ก็คือ
เร็วๆนี้ก็คือเพลงฟอนอ่อนๆนะคะแต่ว่าก็ปล่อย
อ่อนอ่อน
teaser ไปช่องหนูแล้ว
อันนี้ร้องเพลงฟ้อนอ่อนๆแต่อันนี้ตะกล้องเอวอ่อนๆเพิ่
เอ้ย
ม
sample หนึ่งท่อนหนูอยากจะบอกว่าเพลงนี้คีย์สูง
อ่ะ
อ่า
มาก
เดี๋ยวฟัง
อ่าอันนี้คือไม่พูดนะอันนี้
อะไร
คือไม่พูดนะ
แม่ร้องให้เราพูดเอง
แม่ก็คือแบบว่าพูดกันเลยแต่แม่จะถือถ่าย
พูดกันเลยแต่แม่ถ่ายเอง
แม่จะแปดแล้ว
แต่แม่รอคิดคอนเทนต์ด้วยแม่ <laughs> เลยไม่พูด
ท่อนหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวหนูหาคีย์ก่อนเด้อบนหนึ่ง <laughs> หาคีย์ก่อน สิฝนอ่อนอ่อนใส่ผ้าควันเจ้า สิผูกฝ่ายขาวข้างแขนเจ้าบ่าวสิร่วมอวยพรอยู่ข้างเจ้าสาวให้ซุ่มสู่สุขี มันแก่น อีนางอคนนี้ของอายสิร่วมอวยพรสู่ขวัญงานแต่ง สิร่วมอยู่ย่อมือสุดแขน ห้องสั่งแฟน
ของว่า
ว่ามาเด้อขวัญ เอ
มาเด้อขวัญเอ้ย
สิห้องทรงใส่ฝ่ายผูกแขน ว่าสุดแล้วสุดท้ายสายแน่น
บอกเกิบ กินข้าวเมาแล้วกินเกิบเอา
ว่ามาเด้อขวัญ เอ
มาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อกินข้าวเมาเด้อ
อัน
อีหนาโง่
เอา
เอา
อีหนาโง่ไป
เอา
ร้องเพลงซอยเขาว่างหัน
ก็แนว ขอคีย์เมื่อกี้ ขอคีย์บางหนึ่งนี่
เองเอาไหมเนี่ย
คีย์ C minor
เอาไปเลย
อีหนา อีหนาโง่ละเหลือบตามาหาเฮา
ไปยืนคู่กันหน่อยให้ถ่ายภาพปกหน่อย
อุ้ยต้นน้ำอันนั้นไงอันนั้นไง
แป๊บนึง
จอง
กูบ่มีเสียงเนี่ย
เจ๊ชูหันหน้ามาสิหันหน้ามาก่อนเราดี3 4อย่าผุ่งอย่าผึ่ง
เขาเคยร้องเพลงด้วยกันนะ
โปงลางเหรอ โปงลางหรือ
อัน
cover
เพลงอะไร
cover cover อันยังก่อนเธอ
cover วงโปงลางแต่ว่าตอนนี้บ่มีเสียง
cover วงโปงลาง ลองสด
ของ
เดี๋ยววันที่มีเสียงเราจะมาร้องให้ฟัง
เอานิดนึงเถอะวันนี้ก็ร้องเถอะได้พูดละ
โอเค อ่ะเอาต้นน้ำขึ้นที่มาเดี๋ยวฉันจะลองตามลองที่เดียว
จอมเอกองค์นาคานาตยาวโยรยาตโฉมสะอาด
ชมสะอาง
นางแพงโต แต่งปุนแป้งปัน
แต่งปุนแป้งปัน
สา
สาพสิ่งเส
พสิ่งเสกสรร
กสรรทะลังทวันพระมาตา
เฉลิงทวันพระมา ตาสิริกิติ์
สิริกินพระพันวษา
พระพันวษาพระทรงเป็น
ธาทรงเป็น
มิ่งเมือง
อง
องค์ บารมี
ไม่ได้ ไม่ได้
สูงกว่านั่งร้านแล้วนะ
ต่อไปก็คือจะแบบ
พี่เอก
มีแล้วนะต่อไปน่ะ
มี เทียนมีแต่ทูไม่มี
แต่ทูบไม่มีแล้วนะ
ไม่พี่เอกว่าขึ้นต้นมาสูงแล้วใช่ไหม
หลายอย่างแล้ว
เออ
ลงท้ายยิ่งสูงกว่า
สูง
หลายอย่างแล้ว หลายอย่างแล้ว
แม่หนูประจานพี่ละน้อยแล้วนะเมื่อวานนี้น่ะ
ทำไม
ประจานพี่ละแล้วพี่ละมาแต้เพื่อนหนูเมื่อวานนี้
เอา
หรออุ้ย
<laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เจอกันนะแม่
บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยพลังถอด
สวัสดีค่ะ
ดีแล้วน่ะ
แป๊บนึงที่จับพี่
โอ้ยบ่ไก่แล้วดอกแล้วนะ
ต้นน้ำเล่นนี้แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเก็บของอยู่นะครับ ไปแล้วไปแล้ว เอาพี่น้อง ฝากนะเด้อมีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอย่าลืมซื้อบัตร ชมไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ เพลงน้องอุ๋งอิ๋งวันที่18นี้ รับชมพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกนะพี่น้องเอาคลิปนี้ลำลาไปก่อนพี่หอมก็เก็บของให้แล้วเดี๋ยวพี่หอมจะวีนนะครับทุกคนเดี๋ยวรีบไปเก็บของก่อนเอาคลิปนี้ลำลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ